สวัสดีครับ เคยเจออะไรในชีวิตประจำวันของคนต่างวัฒนธรรมที่แบบทำให้เราเอ๊ะ ต้องหยุดคิดไหมครับ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องเอ่อแง่มุมเล็กๆ น้อยๆ ที่น่าสนใจจากวิถีชีวิตในจีนกันครับ เป็นเรื่องที่อาจจะเคยเห็นผ่านตาในโลกออนไลน์บ้าง ไม่ว่าจะเป็นพันทิป ทรู ไอ ดี หรือ Reddit อะไรแบบนี้ เป้าหมายก็คืออยากชวนมองเรื่องนี้ในมุมที่เอ่อมันสะท้อนการปรับตัวหรือความคิดสร้างสรรค์ในชีวิตประจำวันของเขานะครับ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าบางทีเรื่องที่เรามองว่า เอ๊ะ แปลกจัง จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นการปรับตัวที่แบบชาญฉลาดมากๆ หรือว่าสะท้อนความเชื่ออะไรบางอย่างในวัฒนธรรมเขาก็ได้นะคะ การที่เราพยายามทำความเข้าใจที่มาที่ไปเนี่ย มันช่วยเปิดโลกทัศน์เราได้เยอะเลยค่ะ
จริงด้วยครับ อย่างเรื่องแรกเลยที่ผมเห็นในพันทิปแล้วสะดุดตาคือ ตู้กดอัตโนมัตินะครับ ที่ขายเครื่องดื่มร้อน ไม่ใช่แค่ชากาแฟนะครับ แต่มีแบบโค้กร้อน หรือน้ำสมุนไพรจีนร้อนๆด้วย อันนี้บ้านเราไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ มันมันมีอะไรมากกว่าแค่ความชอบส่วนตัวไหมครับ
อืม คือนอกจากความนิยมดื่มเครื่องดื่มอุ่น ๆ ที่เป็นปกติของเขาอยู่แล้วนะคะ บางทีเนี่ยมันก็อาจจะเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องสมดุลร่างกายตามตำราแพทย์แผนจีนโบราณด้วยค่ะ ที่เขาเชื่อว่าเครื่องดื่มอุ่น ๆ เนี่ยมันดีต่อระบบย่อยอาหาร ดีต่อพลังงานในร่างกายอะไรแบบเนี้ยนะคะ การมีตู้กดแบบนี้ก็เหมือนสะท้อนว่าความเชื่อหรือความชอบอันนี้มันฝังรากลึกจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มีมุมมองเรื่องสุขภาพเข้ามาเกี่ยวด้วยนี่เอง น่าสนใจครับ อ่ะ จากเครื่องดื่มมาดูเรื่องอาหารกันบ้างครับ อันนี้ก็มีคนพูดถึงใน ทรู ไอ ดี เยอะเหมือนกัน เรื่องการใช้ถุงพลาสติกใสๆครับ รองในชามก๋วยเตี๋ยวหรือว่าจานข้าวตามร้านข้างๆ อันนี้ผมก็เห็นบ่อยนะ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เห็นบ่อยเลย ถ้ามองผิวเผินก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ เรื่องความสะอาดหรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วคือมันเป็นเรื่องของความ practical ความสะดวกขั้นสุดเลยนะคะ โดยเฉพาะกับร้านค้าแผงลอยที่แบบคนเยอะ ๆ ต้องการความเร็ว หรืออาจจะมีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ล้างภาชนะ มันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่แบบ work มากในบริบทนั้น ๆ เลยค่ะ คือแค่ยกถุงทิ้งก็จบเลย ลดขั้นตอนไปได้เยอะมาก
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เป็นเรื่องประสิทธิภาพในสภาพแวดล้อมจริง ๆ เนาะ ทีนี้เปลี่ยนมาดูเรื่องที่อาจจะเอ่อละเอียดอ่อนขึ้นนิดหนึ่งนะครับ จากประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวบางคนเขาแชร์ใน Reddit อะครับ คือการเห็นคนปลดทุกข์ในที่สาธารณะ อันนี้ค่อนข้างแบบต่างจากบ้านเรามาก ๆ เลยนะครับ
ค่ะ เรื่องนี้อาจจะต้องมองอย่างระมัดระวังนิดนึงนะคะ คือแน่นอนว่ามันไม่ใช่พฤติกรรมทั่วไปของทุกคนหรอกค่ะ แล้วก็สังคมจีนเองก็เปลี่ยนแปลงไปมากแล้วด้วย แต่การที่มีการพูดถึงเรื่องนี้อยู่บ้างเนี่ย มันก็อาจจะสะท้อนถึงความแตกต่างในแนวคิดเรื่องเออความเป็นส่วนตัวหรือพื้นที่สาธารณะ หรือแม้กระทั่งการเข้าถึงห้องน้ำสาธารณะในอดีต ที่อาจจะยังไม่ทั่วถึงในบางพื้นที่ก็ได้ค่ะ สิ่งสำคัญคือเราต้องพยายามทำความเข้าใจบริบททางสังคม วัฒนธรรม มากกว่าจะรีบตัดสินจากมุมมองของเราอย่างเดียวนะคะ
อืม ครับก็น่าคิดนะครับว่าปัจจัยแวดล้อมมันส่งผลต่อพฤติกรรมได้จริง ๆ สุดท้ายครับมาดูเรื่องการปรับตัวกับเรื่องใกล้ตัวมากๆ อย่างสภาพอากาศ ในพันทิปมีคนเล่าเหมือนกันถึงวิธีรับมือกับอากาศที่มันสุดขั้ว เช่น ร้อนจัดๆบางคนอาจจะนอนไม่ใส่เสื้อผ้าเลย หรือกลับกันหน้าหนาวจัดๆก็อาจจะไม่อาบน้ำทุกวัน แต่ใช้วิธีเช็ดตัวหรือทำความสะอาดเฉพาะส่วนเอา
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการปรับวิถีชีวิตให้มันสอดคล้องกับธรรมชาติเลย มันแสดงถึงความยืดหยุ่น แล้วก็การหาทางแก้ปัญหาตามทรัพยากรที่มีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะหาวิธีคลายร้อนแบบง่ายที่สุด หรือว่าประหยัดน้ำประหยัดพลังงานในหน้าหนาว มันคือภูมิปัญญาในการใช้ชีวิตที่มันก็สมเหตุสมผลในสภาพแวดล้อมของเขานะคะ
พอฟังแบบนี้แล้วทั้งเรื่องเครื่องดื่มร้อน ถุงรองชามเอ่อการจัดการในที่สาธารณะ หรือการปรับตัวตามอากาศ มันทำให้เห็นภาพความหลากหลาย แล้วก็ความเป็นนักปรับตัวในวิถีชีวิตคนจีนได้ชัดขึ้นจริง ๆ ครับ จากเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆที่เราอาจจะเคยมองข้าม หรือว่ารู้สึกแปลกๆไป
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ คือแม้บางอย่างอาจจะดูแปลกตาสำหรับคนนอกอย่างเราๆ แต่ว่ามันล้วนมีเหตุผลหรือมีที่มาในบริบทของท้องถิ่นนั้นๆเสมอ การที่เราเปิดใจมองแล้วก็พยายามทำความเข้าใจเนี่ย มันจะช่วยให้เราเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมที่แตกต่างได้ดีขึ้นมากค่ะ แล้วนั่นก็อาจจะทำให้เราอยากตั้งคำถามต่อไปอีกนะคะว่า เอ๊ะ นอกจากจีนแล้วเนี่ย ในชีวิตประจำวันของผู้คนทั่วโลก ยังมีแง่มุมวัฒนธรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรอีกบ้างนะ ที่อาจจะทำให้เราประหลาดใจ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ในการใช้ชีวิตของพวกเขาได้อย่างน่าทึ่ง